สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้รุ้งได้พามานะคะใน อำเภอขุขันธ์นะคะ ตำหนักของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะจะ หยกนะคะพันมือ ที่มีที่เดียวในประเทศไทย ตรงจุดนี้นะคะเป็นจุดการสักการะนะคะ พระโพธิสัตว์นะคะอริยเมตไตรค่ะก็ขออนุญาตนะคะนำภาพมาให้นะคะ ทุกๆท่านได้ชมนะคะ นี่เป็นจุดของ พระศรีนะคะ พระสังฆาจารย์นะคะ หรือพระศรีอริยเมตไตรค่ะ ขออนุญาตนำภาพมาให้ชมนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่รับชมนะคะ คลิปนี้ค่ะ ขอให้ทุกๆทุกคนทุกๆท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ